สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนค่ะอีสันเอ็กซี่ดักเรื่องแสงค่ะ วันนี้สิพาทุกท่านไปท่องเที่ยวค่ะ สถานที่ท่องเที่ยวของจังหวัดหนองคายค่ะสิเป็นหมองใดตามอีสันมาเลยค่ะ อิ่มแล้วค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะสถานีต่อไปค่ะอำเภอสังคมค่ะ ไปเลยค่ะ ค่ะ ตอนนี้เขาวันนี้เดินทางมาถึงอำเภอสังคมแล้วค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะ ในอำเภอสังคมมีหม่องเที่ยวหลายหม่องค่ะสิมีหม่องไหนเดี๋ยวตามอีฉันมาเลยค่ะ สวัสดีค่ะ ตอนนี้เขามาทอดน้ำตกธารทิพย์แล้วเด้อค่ะ เบิ้งค่ะเบิ้งค่ะ ทางขึ้นมงนี่ค่ะ พร้อมหรือยังคะ พร้อมหรือยังคะสิพาไปเบิ่งความงามของน้ำตกธารทิพย์ค่ะ ตามอีสานมาเลยค่ะ หอบแล้วเด้อ อีห่ากินมันกูนึกว่าผู้ใด หีเฉียว อีเตย สุบาน้ำผู้ใด บ่ หุ่นงามเนาะอีสันดานวะนะ ปวดฟันไหมลูก หนูปวดฟันสวัสดีค่ะลูก
สวัสดีค่ะแม่ไปไหนมาคะ
หาผู้ชายลูก แล้วกูสิพาไปและกันตอนแรกค่ะก่อนที่ขึ้นเขาชมอุทยานค่ะ เขาก็ต้องใส่แมสก่อนเด้อค่ะ ปฏิบัติตามขั้นตอนเจ้าหน้าที่เพิ่นค่ะ ใส่ก่อนเด้อ
ขั้นตอนต่อไปค่ะวัดไข้ค่ะวัดอุณหภูมิค่ะ นี่ลงรายชื่อค่ะ โอ้ยพี่น้องเอ้ยสวัสดีค่ะโอ้ยหอบเหนื่อย นี่ยังก็เอาละค่ะตอนนี้ค่ะย่างอย่างเดียวเอาขอให้มันทำตกค่ะพี่น้อง
ฮอดแล้วค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะน้ำตกธารทิพย์ค่ะ ชั้นหนึ่งค่ะสั้นแรกค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะ นี่ค่ะ ไหลลงมาจากที่สูงนะคะต่อไปจะมีชั้นสองนะคะ ดูได้ค่ะ งามขนาดค่ะงามอีหลีงามโคตรพ่อโคตรแม่งามค่ะ ไปค่ะน้ำอีสันไปสันสิพาไปสั้นที่สอง
โหยหาความรักความเมตตา หิวความศรัทธาความมั่นใจ ไขว่คว้า
ชั้น 2 ฮอดแล้ว พี่น้องขา ฮอดแล้วค่ะ ชั้น 2 ค่ะ ของน้ำตกธารทิพย์ค่ะ สวยงามขนาดค่ะ น้ำตกค่ะ เบิ่งปุ้นค่ะ ค่ะ จบคลิปเที่ยวหนองคายมื้อนี้แล้วเด้อค่ะเด้อ อยู่น้ำตกธารทิพย์ค่ะ EP ต่อไปติดตามค่ะว่าเฮาสิไปเที่ยวหม่องใด ขอบคุณนะคะ หมูยอแม่ถ้วนค่ะ ขอบคุณกาแฟเวียดค่ะ แล้วก็ขอบคุณหนองคายเจริญจักรกล และที่ขาดไม่ได้คือตำสะดิ้งปากหมาท่าบ่อค่ะ พ่อกะแซบ แม่กะแซบ ลูกน้อยๆอยู่ในท้องกะแซบค่ะ กดติดตามได้นะคะ ทางเพจสถานีหนองคายค่ะ กดกระดิ่ง กดซับสไครบ์นะคะ ข้างล่างนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ